ทารก ตกถึงฟาก ปากก็ร้อง ขอรับขวัญ ใครจะรับขวัญลูกหลานก็เชิญ ลูกตกถึงฟากปากร้องแวแว นี่พยายามร้องให้คล้ายคลึง อายุมันเยอะแล้ว มันไม่เหมือนสมัยหนุ่มๆเอาแค่คล้ายๆที่ลงทุนลงแรงขนาดนี้ก็เพราะว่าต้องการจะมีคำอธิบายว่า เสียงแรกในชีวิตของลูก ดังขึ้นมา สร้างความสุขให้แก่พ่อแม่เป็นอย่างยิ่ง ความสุขที่ว่านี้ก็หมายความว่าลูกฉันไม่เป็นใบ้แน่ ก็ลองดูสิ คลอดออกมาแล้วเงียบ7 วัน 10 วัน 1 เดือน ไม่ได้ยินเสียงกลุ้มใจใช่ไหม มันต้องเป็นอย่างนั้นใช่ไหมครับ นี่ท่ามกลางความโล่งใจของแม่ของพ่อ ถามหน้า ใครตอบได้ก็ตอบครับ ใครตอบได้คิดในใจ ลูกตกถึงฟากปากร้องแวแว แม่กับลูกใครเกิดก่อนกัน ฮะ แม่เหรอ เอางี้ไล่จากแม่ก่อน ตอนที่แม่เป็นสาว ตอนนั้นยังไม่มีลูก ยังไม่ได้เป็นแม่ใช่ไหม ได้เป็นแม่ตอนที่คลอดลูกใช่ไหม ตอนนี้ถามลูก ลูกได้เป็นลูกตอนที่คลอดจากแม่ใช่ไหม คำตอบก็คือ แม่กับลูกเกิดพร้อมกัน <laughs> เนี่ย มันน่าจะรู้ตั้งนานแล้ว ถ้าชินกรไม่มาทำขวัญจะรู้กันไหมเนี่ย ผมเป็นคนขยันแบบหลวงปู่ ผมก็จะเดินรอยตามหลวงปู่ ชอบคิดโน่นคิดนี่ เขาถามว่าไก่กับไข่ใครเกิดก่อนกัน ไอ้คนถามมันกวนโอ้ย มันไม่ต้องการให้มีคำตอบ แต่ผมก็ลองหาคำตอบดู ไข่ฟองเดียวตอบไม่ได้ ต้องเพิ่มอีก2 ฟองเป็น3 ฟอง ฟองที่หนึ่ง มันไม่มีน้ำเชื้อตัวผู้มันก็เลยไม่เป็นตัวใช่ไหมครับ ฟองที่สอง มันมีน้ำเชื้อตัวผู้อยู่ในนั้น แต่เจ้าของก็ไปกินซะก่อนเลยไม่ได้เกิด ฟองที่สาม แม่ไก่มันกกจนเป็นตัว วันที่ลูกไก่มันออกจากเปลือกไข่มันก็เลยได้เป็นแม่ ลูกมันก็เลยได้เป็นลูก มันก็เหมือนคำตอบเมื่อกี้มันเกิดพร้อมกันหมดเอาตรงนั้นจะไปเอาตรงอื่น พอมีลมกำมัชวาดพัดพาเป็นยามปลอดพอรอยช่างก็คลอดเคลื่อนออกมาเป็นเพศชายร่างโสภางามยิ่งนักแม่ นี่ให้แสนนึกรักดังดวงใจ เอาลูกลงอ่างอาบน้ำใสแล้วขัดสี ขมิ้นดินสอพองขยี้ชโลมถู แล้วก็เอาลงใส่อู่เปลที่นอนยามเมื่อเจ้าร้องไห้อ้อนทำโยเย แม่ก็แกว่งไกวเปลแล้วเฮกล่อม โอ้เจ้านกเขา เอ๋ย แม่นอกจากจะเป็นแม่ของลูกแล้ว ยังเป็นนักร้องของลูกด้วยเนาะ ร้องตอนไหนตอนที่ลูกอ้อน ตอน ลูกนอน เวลาลูกอ้อนอะไรก็โอ ถ้าแม่ไม่อยู่ก็ให้พ่อโอ ถ้าคุณย่าคุณยาย อยากจะเลี้ยงหลานบ้าง คุณย่าคุณยายสมัยก่อนส่วนมากจะกินหมากนะ แม้น้ำหมากกำลังอร่อยกำลังเต็มปากเลย หลานมันอ้อน เอ๊จะโอก็ไม่ได้เดี๋ยวน้ำหมากหก ย่ายายต้องใช้วิธี ฉะนั้นผมก็เลยคิดขึ้นมาได้ว่าอ๋อ ไอ้ต้นกำเนิดของเพลงกล่อม มันมาจากโอ โอ ไอ้ตรงนี้มันมาก่อนแต่เนื้อเพลงมันมาทีหลัง เอาฟัง กล่อมพอเป็นพิธี คำใดเปรียบเทียบกับ พ่อ กับแม่ ล้ำเลิศแท้สุดใจ แสนซาบซึ้งตรึงอุรา คำใดมาไม่เทียบเลย ในท้องแม่ลูกอบอุ่นเจ้าพระคุณของลูกเอ๋ย เลือดของแม่ใช่แน่เลย ที่ลูกเคยเลี้ยงชีวิต ความจริงเลือดแม่ก็สีแดงเนาะ พอแม่มีลูก ร่างกายของแม่สามารถปรุงแต่งจากสีแดงเป็นสีขาว ในสีขาวนั้นมีอะไรแคลเซียม โปรตีน น้ำตาล วิตามิน คาร์โบไฮเดรต ล้วนแต่เป็นอาหารแท้ที่แม่ให้กับลูก ผมยังเสียดาย ที่แม่ ยุคใหม่ ไม่ค่อยมีเวลาให้นมลูก เอานมอะไรมาแทนก็ไม่รู้แต่มันมีสีขาว ลูกก็เลยไม่ได้กินของแท้จากแม่ ทั้งที่หมอก็บอกว่า ลูกได้กินนมแม่ภูมิต้านทานจะดี แม่สมัยนี้กลัวไม่ได้ไปทำงาน หารู้ไหมว่าการสัมผัสลูกโดยการกอดโดยการให้นมมันมีคุณค่า แล้วมันได้ความรู้สึกที่ดีระหว่างแม่กับลูก ลูกสมัยนี้ เอาพม่ามาเลี้ยง เอาเขมรมาเลี้ยง บางทีมันโมโหมันก็ทุบเอา และอีกอย่างหนึ่ง เอานมไม่ใช่นมแม่ แล้วจิตใจเป็นอะไรก็ไม่รู้เดี๋ยวนี้ น้ำสายหนึ่ง ที่ไหลมาจากความเป็นแม่ ไหลสู่ชีวิตของลูก ลูกได้กินอิ่มหนำเพราะแม่ไม่เคยเดินหนีตอนที่ลูกหิว พอลูกอิ่มแล้วยังถามลูกว่าพอแล้วหรือ ผมแต่งเพลง เฉพาะตอนนี้ไว้ว่า สายน้ำศักดิ์สิทธิ์ ท่านคิดว่าศักดิ์สิทธิ์ไหม แม่อุบาสิกาคิดว่าน้ำสายนี้ศักดิ์สิทธิ์ไหมครับ ถ้าสายน้ำสายนี้ไม่ศักดิ์สิทธิ์ชีวิตของพวกเรา จะยืนยาวอยู่อย่างนี้หรือ ฟังดูนะ น้ำสายหนึ่งที่ลูกดื่มกิน ไหล รินหลั่งมาจากความเป็นแม่ เลิศล้ำความหมายที่รักมากมายจริงแท้ เลี้ยงลูกผูกทานกระแส แผ่เพื่อลูกทุกคน น้ำสีสดทุกหยดสีแดง แม่ แปลงแต่งปรุงจนพราวขาวข้น คุณค่าอาหารล้วนสารประเสริฐเลิศโลกคลุกคลีกี่แดดกี่ฝน กี่คนแม่เลี้ยงโตมา แม่ ให้สายน้ำศักดิ์สิทธิ์ ไหลผ่านชีวิตสู่ชีวิตลูกจนเติบกล้า สะสมสร้างเสริมเติมรักตลอดเวลา บางตอนแม่อ่อนแม่ล้า น้ำนมแม่มาล้นใจ น้ำสายหนึ่งที่ลูกดื่มกลืน ร้อยคืนหมื่นวันแม่ปันแม่ให้ ลูกพี่แม่พอแม่ยอมเนื้อเลือดเหงื่อกาย รักแม่ที่สุดใช่ไหม ซึ่งในพระคุณแม่ เอ่ย พ่อแม่ ขอบพระคุณครับ พ่อแม่เลี้ยงลูก ตอนเล็กๆลำบากร่างกาย พอลูกโตใหญ่ ลำบากใจครับ ทำไมถึงลำบากกาย แล้วโตลำบากใจ คือตอนเล็กๆเนี่ย พ่อกับแม่ต้องผลัดกันตื่นนะ จะปล่อยให้แม่ตื่นอย่างเดียวไม่ไหวนะ
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมทันใช้ได้แล้ว
เดี๋ยวลูกพ่อตื่นมาพ่อตื่น พ่อกับแม่ต้องผลัดกันตื่นเพื่อจะมาดูแลลูก นี่ตอนเล็กๆลำบากกาย พอโตขึ้นมาลำบากใจครับ ลูกไปโรงเรียนไอ้ครั้นจะ ตำหนิติติงลูกกลัวลูกจะไม่สบายใจ ก็เก็บเอาไว้ในใจ พ่อแม่ส่วนใหญ่เป็นอย่างนั้น กลัวเขาไปเรียนไม่รู้เรื่อง ก็เลยเก็บ เอาความรู้สึกที่อึดอัดเอาไว้ในจิตใจ จึงบอกว่าตอนเล็กๆลำบากกาย พอลูกโตแล้วลำบากใจ เมื่อคลอดก็ยากปวดนักปวดหนาเมื่อคลอดออกมาแล้วยังทรมาน ต้องนอนยากไฟยากไรเพราะลูกระทมทนทุกข์นอนยากไฟขาด ยาเลือดเผ็ดร้อนก็ค่อนขยันอุตส่าห์อดกลั้นกล้ำกลืนน้ำเกลือ เป็นหญิงก็ช่างเป็นชายก็ตามอีแดงอีดำถูกพูดถูกมีเรียกมิ่งชิงขวัญสงสารลูกนี้อย่าหมอมีไปไหว้วานมอมา เสียเงินก็ช่างท่านยังไม่คิดขอให้ชีวิตพระคุณลูกข้ารอดอันตรายจากไข้โรคามีชันสาอยู่ไปนานปี เมื่อยามลูกร้องประคองกินนม ลูกไม่ทันอารมณ์ทั้งปวดทั้งตีทั้งถีบทั้งปวดลูกระบวนเหลือดีบุญคุณของท่านมีได้อุ้มลูกไว้คามือ พุทโธ พุทธังอุ้มวางบนตักโถแม่ยังรักลูกน้อยไปถึงพอรู้เดียงสานั่งพาฝึก ให้ลูกเรียนหนังสือฝากลูกเข้าโรงเรียน กลัวว่าลูกหญิงชายไม่เทียมเขาเพื่อนหนุ่มเพื่อนสาวจะกระเบียนกระเสียนเสียทรัพย์ให้ลูกเพื่อการเล่าเรียนแม่สู้ภาคเพียรบำรุงดูแล ตอนเล็กๆเลี้ยงยากลำบากไม่เบาพอโตเป็นหนุ่มเป็นสาวยิ่งหนักอกพ่อแม่แท้ ถ้าลูกทำชั่วร้อนตัวพ่อแม่ถ้าลูกดีแท้ก็มีหน้ามีตา ลูกเหล่าลูกกอพ่อแม่มีหน้า ถ้าลูกชั่วช้าเป็นหมดไปทั้งเมืองลูกลากลูกรอกสักแต่ว่าเป็นลูก ลูกเหล่าลูกกอ หมายถึงนาคนี่แหละครับ นาคทั้งหมด พ่อแม่ญาติพี่น้องเป็นชาวพุทธ ก็เป็นด้วยไม่แห่เหล่าแห่กอ นาคเคยเห็นลูกลากไหม ลูกลากเคยเห็นนะ ลูกที่ไปก่อคดีแล้วลากพ่อลากแม่ขึ้นโรงพักไหม พอขึ้นโรงพักไม่สามารถปิดคดีได้ ลากขึ้นศาล วันนี้แหละเป็นลูกรอกนะ ถ้าเราเป็นจำเลย ต้องประกันตัวเงินวางศาล จ้างทนายความสู้คดี โถพ่อแม่ อุตส่าห์สร้างฐานเอาไว้ ลูกทำความผิดนิดเดียวฐานพังหมดเลย จงเป็นหูเป็นตาเป็นขาเป็นแขนที่แสนดีของพ่อของแม่ พ่อแม่ทำไว้แค่ไหนลูกทำเสริมต่อ นั่นแหละทำให้วงตระกูลงอกงามไพบูลย์ จะพรรณนาถึงเรื่องพระคุณของพ่อแม่ มันไม่หมดหรอก เอาเป็นว่า เราพูดถึงเรื่องต่อไป เรื่องพญานาค ตอนนี้เป็นนาคเราเรียกว่านาคนาค พญานาค นอกจากจะ เป็นสัตว์เดรัจฉานแล้วเป็นอะไรอีก เป็นเทวดา เป็นเทวดาในร่างของสัตว์เลื้อยคลาน พอนึกออกไหมนาค นาคเป็นเทวดานึกออกไม่เป็นตอนไหน เอาไม่ต้องนึกแล้วผมบอกเลย มันมีบทชุมนุมเทวดาเมื่อกี้ ยักษ์คันทัพพนาคา ติฏฐันตาสันติเกยัง เนี่ยอ๋อแล้วใช่ไหมครับถ้าไม่บอกนึกไม่ออก ยักษ์ก็เทวดาคนธรรพ์ก็เทวดานาคก็เทวดา แต่ ท่านต้องดูแลรักษาพื้นบาดาล จำเป็นต้องอยู่ในสถานที่ในฐานะอย่างนั้น เมื่อท่าน มา เห็นเมืองมนุษย์ เห็นพระภิกษุสงฆ์สง่างาม เหมือนลูกๆของหลวงปู่ สง่างามทุกคน ก็เกิดความศรัทธา อยากจะบวชบ้าง ก็แปลงร่างลงมา มีหมอทำขวัญนาคหลายคนครับก็บอกไปบวชกับพระพุทธเจ้า มาเงติ พระพุทธเจ้าท่านมีญาณอย่างรู้ว่าใครมาจากไหน มีเรื่องนาคจะไปหลอกพระพุทธเจ้าได้ คนที่กล่าวอย่างนั้นไปดูถูกพระพุทธเจ้า คงจะไปบวชกับพระองค์อื่นที่ไม่ใช่พระพุทธเจ้า แต่เมื่อความทราบถึงพระพุทธเจ้าว่านาคจำแรงแปลงกายมาบวช พระพุทธองค์เห็นแล้วนาคบวชไม่ได้ ไม่ได้ 100% นาคลองตั้งประเด็นที่ดีนะ ทำไม นาคผู้มีฤทธานุภาพแปลงร่างกายมาบวชแต่ล้มเหลว เพราะอาหารเป็นเหตุ พญานาคต้องจับสัตว์เป็นๆกินใช่ไหมล่ะ ปานาติปาตาเวผ่านไหมเล่า ไม่ผ่านแล้วบวชได้ไหมเล่า อย่างนี้มันง่ายเลย ความเข้าใจง่ายไม่ต้องใช้เวลานาน ไม่ต้องไปร้องลิเกบอกตามนะ พูดอย่างนี้เข้าใจเลยแต่ พระพุทธองค์ก็ทรงเมตตาให้คำว่านาคนี้เกี่ยวข้องกับผู้บวช ต่อไป หลวงปู่ท่านโปรดที่จะฟังลูกสาว ร้องตอนเวียนเทียน เพราะทำไมหลวงปู่โปรดที่จะฟังที่จะเล่าให้ฟัง มันเกี่ยวข้องกับอะไร ตอนนี้ขอเชิญพี่น้องทั้งหลาย ร่วมกับผมหน่อยดีไหม ช่วยกันเป็นหมอเรียกขวัญ ผมก็นั่งพรรณนาเป็นถ้อยคำขอบคุณมากครับ แล้วพี่น้องก็ภาวนา ส่งกระแสจิตอธิษฐาน วิงวอนอ้อนขวัญให้มาสถิตอยู่คู่ใจและกายของนาค เพื่อนาคจะได้มีสติมั่นมีขวัญที่ดี คนที่ขวัญเสียเนี่ย พวกเราก็ขวัญเสียมาแล้ว เดี๋ยว M49 มันกดมาแล้วตุ้ม ขวัญเสีย เมื่อคนขวัญเสียก็สามารถเรียกขวัญปลอบขวัญได้ ดีนะว่าคสช.ก็มาปลอบขวัญเรา ก็เอาไปนะเอาพอเข้าใจ พี่น้องครับ ผมจะขออนุญาตหันไปที่เดิมนะ นาคทั้งหลาย ทำกายให้นิ่ง ทำจิตให้สงบ ผม กับญาติพี่น้อง จะได้กล่าวเชิญขวัญ ของพ่อนาค ขวัญเอ๋ยขวัญจงมา มาเข้าสู่ร่างกาย